คู่มือเตรียมสอบผู้บริหารสถานศึกษาเล่มนี้ จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทาง และเครื่องมือสำคัญสำหรับผู้ที่เตรียมตัวเข้ารับการคัดเลือกในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โดยมุ่งเน้นการรวบรวมเนื้อหาให้สอดคล้องกับเกณฑ์การสอบปัจจุบันอย่างแท้จริง ซึ่งประกอบด้วยเนื้อหาหลักสองส่วนสำคัญ ได้แก่ วิชาความสามารถเกี่ยวกับการบริหารงานในหน้าที่ ซึ่งครอบคลุมทั้งการบริหารงานวิชาการ งบประมาณ บุคคล และการบริหารทั่วไป เพื่อให้ผู้สมัครแสดงออกถึงศักยภาพในการเป็นผู้นำยุคใหม่ นอกจากนี้ยังรวมถึง ความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการวิเคราะห์กฎหมาย ระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน และการนำไปใช้ ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการปฏิบัติราชการ โดยผู้จัดทำได้ปรับปรุงเนื้อหาให้เป็นปัจจุบัน อัปเดตตามกฎหมาย และระเบียบที่มีผลบังคับใช้ในปัจจุบัน เพื่อให้ผู้อ่านสามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการวิเคราะห์สถานการณ์ และแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องตามหลักนิติธรรม ในการจัดทำคู่มือเล่มนี้ เพื่อความสะดวกในการจัดพิมพ์ และจัดส่ง เราจึงได้จัดทำเฉพาะคู่มือที่เป็นไฟล์ PDF เท่านั้น จำหน่ายราคา 500 บาท และนอกจากนี้ เรายังได้บันทึกการอ่านในเนื้อหาทั้งหมดในคู่มือเล่มนี้ เป็นไฟล์วิดีโอ และไฟล์เสียง ไว้ และจำหน่ายในชุดรวม ไฟล์ PDF ไฟล์วิดีโอ และไฟล์เสียง จำหน่ายในราคา 2,500 บาท หากท่านใดสนใจ สอบถาม โทร 0971807936 นะครับ โดยคู่มือเล่มนี้ ผู้จัดทำได้ รวบรวม และกลั่นกรองจากประเด็นสำคัญ ที่กำหนดในหลักสูตร และมักปรากฏในข้อสอบ เจาะประเด็นสำคัญที่มักออกสอบ ตรงตามหลักสูตรการคัดเลือกบุคคลเพื่อบรรจุ และแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการ และผู้อำนวยการสถานศึกษา เพื่อให้ได้เห็นว่าในคู่มือเล่มนี้ประกอบด้วยเนื้อหาเรื่องใดบ้าง เรามาดูจากสารบัญในฉบับจริงเลยนะครับ 1. วิชาความสามารถเกี่ยวกับการบริหารงานในหน้าที่ 50 คะแนน 1. การบริหารงานวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น และบริบทที่เปลี่ยนแปลง การจัดการเรียนรู้ วางแผน และจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา การวัดและประเมินผล กำหนดระเบียบการวัดผล ระบบการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ที่เป็นมาตรฐาน การประกันคุณภาพ จัดระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาเพื่อเตรียมพร้อมรับการประเมินภายนอก งานทะเบียน และแนะแนว กำกับดูแลงานทะเบียนนักเรียน กำกับดูแล การรับนักเรียน การจัดกิจกรรมแนะแนวเพื่อส่งเสริมศักยภาพผู้เรียน การกำหนดวิสัยทัศน์ สร้างเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนาวิชาการ และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน การนิเทศภายใน ดำเนินการนิเทศ ติดตาม และให้คำแนะนำเชิงวิชาการแก่ครูอย่างสม่ำเสมอเพื่อพัฒนาการสอน การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ส่งเสริมให้ครูเกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และแก้ปัญหาร่วมกันเพื่อพัฒนานวัตกรรมการสอน การสนับสนุนทรัพยากร จัดหาสภาพแวดล้อม และงบประมาณที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ การตัดสินใจด้วยข้อมูล ใช้ข้อมูล และผลการวิจัยมาเป็นฐานในการปรับปรุงคุณภาพการจัดการศึกษา แนวข้อสอบ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา 1 การบริหารงานวิชาการ 1 การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา 2 การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 3 ระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา 4 การวัดและประเมินผล 5 การพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา แนวข้อสอบ เรื่องสำคัญของงานวิชาการ 1 หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2551 แนวข้อสอบ การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา แนวชอสอบ แนวการจัดการเรียนรู้ แนวข้อสอบ การวัดผล ประเมินผล และเทียบโอนผลการเรียน จุดมุ่งหมายของการวัด และประเมินผลการเรียนรู้ การวัด และประเมินผลการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ การประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน การประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ การประเมินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การตัดสินผลการเรียน การให้ระดับผลการเรียน การรายงานผลการเรียน เกณฑ์การจบการศึกษา เอกสารหลักฐานการศึกษา การเทียบโอนผลการเรียน แนวข้อสอบ 2 การบริหารงบประมาณ 1 ระเบียบการเบิกจ่าย และวินัยการเงินการคลัง 2 ประเภทของเงินในสถานศึกษา 3 ระเบียบการเบิกจ่ายที่สำคัญ อัปเดต 2569 4. การควบคุมภายในและระบบตรวจสอบ 2. การจัดซื้อจัดจ้างและบริหารพัสดุภาครัฐ 1 หลักการสำคัญ 4 ประการของการจัดซื้อจัดจ้าง 2. วิธีการจัดซื้อจัดจ้างที่ต้องจำให้แม่น 3. ระบบ EGP Electronic Government Procurement 4. การบริหารพัสดุหลังการจัดซื้อ 3. การบริหารงบประมาณแบบมุ่งเน้นผลงาน PBB 1. องค์ประกอบหลักของ PBB หัวใจสำคัญ 2. นิติการบริหารงบประมาณสถานศึกษา อัปเดต 2026 3. ขั้นตอนการบริหารจัดการของผู้บริหาร 4. การระดมทรัพยากร และการมีส่วนร่วม 1. การระดมทรัพยากร Resource Mobilization 2. การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย Stakeholder Engagement แนวข้อสอบ ระเบียบกฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องกับงานงบประมาณ 1. ระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการเบิกจ่ายเงินจากคลัง การรับเงิน การจ่ายเงิน การเก็บรักษาเงิน และการนำเงินส่งคลัง 2562 และที่แก้ไขเพิ่มเติม แนวข้อสอบ 2 สรุปสาระสำคัญพระราชบัญญัติ วินัยการเงินการคลัง ของรัฐ 2561 แนวข้อสอบ 3. การบริหารงานบุคคลของสถานศึกษา 1. การวางแผนอัตรากำลัง และกำหนดตำแหน่ง 2. การสรรหา และการบรรจุแต่งตั้ง 3. การเสริมสร้างประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน 4. วินัย และการรักษาวินัย 5. การออกจากราชการ แนวข้อสอบ 4. การบริหารทั่วไปในสถานศึกษา 1. งานด้านอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อม 2. งานธุรการ และสารบรรณ 4. งานกิจการนักเรียน และกิจกรรมพิเศษ 5. งานความสัมพันธ์กับชุมชน และองค์กรภายนอก 6. งานวางแผน และประกันคุณภาพ แนวข้อสอบ ระเบียบเกี่ยวข้องที่สำคัญ 1. สาระสำคัญของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยงานสารบรรณ 2526 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ถึงฉบับที่ 4 2564 แนวข้อสอบ 3 เรื่องการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม 1. การกำหนดกลยุทธ์ และตัวชี้วัดความสำเร็จ 2. การบริหารการเปลี่ยนแปลง 3. การบริหารจัดการนวัตกรรม และเทคโนโลยี 4. การติดตามและประเมินผล แนวข้อสอบ 4. การบริหารงานชุมชน และเครือข่าย 1.
การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการเรียนรู้ 2. การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา 3. การประสานความร่วมมือและการระดมทรัพยากร 4. การมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนและท้องถิ่น 5. การประเมินผลและพัฒนานวัตกรรม แนวข้อสอบ 5. การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง Self Development 2. การมีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC 3. การนำผลการพัฒนามาใช้ในการบริหารจัดการ 4. วินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ แนวข้อสอบ 6 กฎหมายว่าด้วยมาตรฐานทางจริยธรรม 1 สรุปสาระสำคัญพระราชบัญญัติ มาตรฐานทางจริยธรรม 2562 แนวข้อสอบ 2 ประมวลจริยธรรมข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา แนวข้อสอบ 3 จรรยาบรรณวิชาชีพผู้บริหารการศึกษา 5 ด้าน 1 จรรยาบรรณต่อตนเอง มีวินัย พัฒนาตนเองให้มีความรอบรู้ และทันสมัยอยู่เสมอ 2. จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ รัก และศรัทธาในวิชาชีพ เป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรวิชาชีพ 3. จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ บริหารงานด้วยความเสมอภาค ไม่เลือกปฏิบัติ และมุ่งประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน และผู้รับบริการ 4. จรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ช่วยเหลือเกื้อกูล สร้างความสามัคคี และให้เกียรติผู้ร่วมงาน 5. จรรยาบรรณต่อสังคม เป็นผู้นำในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรม สิ่งแวดล้อม และยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย แนวข้อสอบ 4. หลักธรรมของผู้บริหารการศึกษา 1. หลักธรรมในการบริหารคน ครองคน 2. หลักธรรมในการบริหารงาน ครองงาน 3. หลักธรรมในการบริหารตน ครองตน แนวข้อสอบ 2. ความรู้ความสามารถเกี่ยวกับการวิเคราะห์กฎหมายระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงาน และการนำไปใช้ ที่ใช้บังคับอยู่ในปัจจุบัน 50 คะแนน 1 สรุปสาระสำคัญของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 แนวข้อสอบ 2. คำสั่งคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงศึกษาที่ยังมีผลบังคับใช้ 3. พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ 2542 แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 2 2545 และฉบับที่ 3 2553 หมวด 1 บททั่วไป ความมุ่งหมาย และหลักการ หมวด 2 สิทธิ และหน้าที่ทางการศึกษา หมวด 3 ระบบการศึกษา หมวด 4 แนวการจัดการศึกษา หมวด 5 การบริหาร และการจัดการศึกษา หมวด 6 มาตรฐาน และการประกันคุณภาพการศึกษา 1 หน่วยงานรับผิดชอบ สำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชนหมวด 7 ครู คณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษา หมวด 8 ทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา หมวด 9 เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา แนวข้อสอบ 4 พระราชบัญญัติการศึกษาภาคบังคับ 2545 แนวข้อสอบ 5 สรุปสาระสำคัญของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการกระทรวงศึกษาธิการ 2546 และที่แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่ 2 2553 แนวข้อสอบ 6 พระราชบัญญัติสภาครู และบุคลากรทางการศึกษา 2546 ข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพ 2556 ข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ 2547 แนวข้อสอบ ตัวอย่างข้อสอบ และเฉลย 7 พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา 2547 แนวข้อสอบ 8 สาระสำคัญพระราชบัญญัติลูกเสือ 2551 แนวข้อสอบ 9 สรุปสาระสำคัญของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง 2539 แนวข้อสอบ แนวข้อสอบ 10 สรุปสาระสำคัญพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการ 2540 แนวข้อสอบ 11 พระราชบัญญัติการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ 2551 แนวข้อสอบ 12 สรุปสาระสำคัญพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก 2546 แนวข้อสอบ 13 สรุปสาระสำคัญของพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ 2539 แนวข้อสอบ 14 สาระสำคัญพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ 2560 แนวข้อสอบ ระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ 2560 แนวข้อสอบ 15 สรุปสาระสำคัญของพระราชกฤษฎีกา ว่าด้วยหลักเกณฑ์ และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2546 แนวข้อสอบ แนวข้อสอบ ผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คู่มือเล่มนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และเติมเต็มองค์ความรู้ให้แก่ทุกท่าน และขอเป็นกำลังใจให้ผู้ที่ตั้งใจจริงทุกท่านประสบความสำเร็จในการสอบ เพื่อก้าวไปสู่การเป็นผู้บริหารสถานศึกษาที่มีคุณภาพ ร่วมสร้างความสุข และความสำเร็จให้แก่ผู้เรียน และสังคมไทยสืบไป